สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ครัวยายจูนค่ะ วันนี้นะคะจูนจะมาทำเมนูปลาส้มทอดค่ะ วัตถุดิบมีตามนี้เลยค่ะ พอดีว่าไปรื้อตู้เย็นค่ะ ก็เลยเจอปลาส้ม น่าจะเป็นปลาส้มที่พ่อจูนซื้อมาไว้ให้นะคะ แช่ตู้เย็น น่าจะแช่ไว้นานแล้วล่ะ เออ จูนก็ไม่ค่อยได้ได้เปิดไปดูนะ เพราะว่าอยู่ในตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลได้ไง เออ กลับมาก็มาเปิดดูก็โอโอเค คุณตาน่าจะซื้อมาไว้ให้ ให้หลานๆทำกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จูนก็เลยเออ งั้นเดี๋ยวเอามาทำกินดีกว่า นี่ค่ะ จูนก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ เอามาทาทาที่ตัวปลาค่ะ โปะโปะ ทาทำไม ทาเพื่อว่าเวลาที่เราเอาไปทอดเนี่ย ปลาเขาจะไม่ติดกระทะนะคะ เนื้อปลาเขาจะไม่ติดกระทะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเนาะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ จุนชอบกินข้าวที่มันอยู่ตรงพุงปลานี่ที่เขาใส่ไว้ในพุงปลา จุนชอบกินนะมันอร่อยดี จุนทาแป้งใส่แป้งลงไปด้วย เวลาทอดเขาจะได้ไม่กระเด็นนะคะ นี่เลยต่อไปเรามาทอดปลากันค่ะ กระทะนะคะตั้งไว้ให้ร้อนเลยนะ ตั้งไว้ให้ร้อน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เวลาเราทอดปลาเนี่ย ปลาจะได้ไม่กระเด็นนะ นี่เวลาใส่ปลาลงไป ปลาไม่กระเด็น ไม่ติดกระทะ แล้วก็ไม่เละ น้ำมันไม่กระเด็นใส่เราด้วย นี่ค่ะ เห็นไหม ระหว่างที่ทอดนะคะ ก็ใช้ไฟกลางนะคะ กลางค่อนอ่อนเลย นี่ อ่ะ ระหว่างที่รอให้เขาสุก เดี๋ยวเราไปหั่นเครื่องเทศกันค่ะ ไปหั่นเครื่องเทศกันไปค่ะ หอมแดงค่ะ หั่นหอมแดงเสร็จแล้วต่อไปหั่นกระเทียมค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบกินหอมแดงกระเทียมก็ใส่เยอะๆได้เลย หั่นเสร็จแล้วใส่จานพักไว้ก่อน นี่ปลาส้มที่ทอดไว้ก็สุกทั่วกันแล้วนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังสุกหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเทน้ำมันออกนะคะ หลังจากเทน้ำมันออกนี่จนใส่ข้าวลงไปด้วยข้าวที่ก็อยู่ในพุงปลานะ นี่ค่ะ แล้วก็หอมกระเทียมพริกแห้งที่เราหั่นไว้นะคะ เอามาใส่เลย เอามาหมกไว้ เขาเรียกว่าอะไร หมกใช่ไหม อืม เอามาใส่นะคะ มาคั่ว คั่วกับปลาให้เขามีกลิ่นหอม เสร็จเรียบร้อยเรามาจัดใส่จานกันค่ะ นี่ ปลาส้มทอด สวยมากค่ะ ไม่เละ ไม่ติดกระทะ นี่ แล้วก็ใส่หอมกระเทียมพริกแห้งที่เราไปคั่วกับปลานะคะ ใส่ลงไป เมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก หรือจะกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะ มาจ้ำจ้ำ เด็ดสุดพูดเลย ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ คอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจูนจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ